สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับพวกเราในการ Let Mom Cook ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับแม่
เต้าเจี้ยวหลนลูก
เต้าเจี้ยวหลนเนี่ยสูตรยายเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ยายอะไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้กันโอเค
อันนั้นไม่รู้จริง
มันอาจจะไม่เหมือนที่
ที่เขาทำก็ได้เออ
บ้านอื่นทำ ใช่ ก็เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าเราทำยังไง
อืม แบบแบบของเรา
อ่ะโอเค ไปเริ่มกันเลย
ครับ วัตถุดิบสำคัญเลยนะ
ครับ
เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวขาว
ครับ อืม
เต้าเจี้ยวขาวไม่
มันมันคือคนละอย่างกับเต้าเจี้ยวที่เราเอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
เป็นขวด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เรียกเรียกว่าเต้าเจี้ยวขาว
ใช่
แล้วก็ หมูสับ
ครับ
คือบ้านอื่นเขาอาจจะไม่ใส่นะ แต่ว่าบ้านเราใส่ให้มันดูแบบดูเข้มข้นแม่ไม่ชอบอะไรที่น้ำใสๆ
อืม มีเนื้อ มีมีมีเนื้อมีหนัง
อ่า หมูสับ มะขามเปียก แล้วก็หอมแดง แล้วก็เครื่องปรุงกะทิ
ใช่
สำคัญเลย
อ่าฮะ
อ่า ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวตอนที่เราปรุงแล้วเราค่อยมาอันนั้นอีกที
อืม
แต่ตอนเนี้ย ปั่นก่อน ปั่นเต้าเจี้ยวให้ให้ให้เป็นให้เป็นอะไรนะคะ
ครับ
ให้มันละเอียดก่อน
อืม อืม
โอเคนะ ของแม่ก็คือ คือสมัยตอนเด็กๆอ่ะ บ้านบ้านเราอ่ะ ตอนยายทำอ่ะ ไม่มี
เครื่องปั่น
อ่าไม่มีเครื่องปั่นใช้ตำมาลูก แม่จะเอาเต้าเจี้ยวใส่นะ แล้วก็ใส่กะทิ แต่อย่างว่าเวลาบ้านเราใช้หรืออะไรเนี่ยใช้กะทิกล่องเนี่ยมันจะข้นมากไปลูก
อืม
ใส่เติมน้ำได้นิดหน่อยอย่าเพิ่งใส่เยอะเดี๋ยวมันจะใสไป
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้เลย อันนี้เลย หอมแดงลูก
ครับ
หอมแดงใส่ไป นิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะลูกไม่ต้องใส่เยอะ
กะทิเนี่ยใส่แค่ประมาณแบบพอให้มันแฉะๆให้มันปั่นได้ก็พอใช่ไหม
ใช่ใช่ให้มันปั่นได้ก็พอลูก
โอเค
โอ้ย ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าใครชอบอะไรนะชอบละเอียดแล้วก็ปั่นเยอะหน่อยแต่ถ้าใครชอบที่ยังเป็นเม็ดก็
อือฮึ
ก็พอ แต่ว่าเอาเรากลางๆพักเอาไว้ พักเอาไว้แล้วเราก็ปั่นแบบเมื่อกี้ลูก เราก็ปั่นแบบเมื่อกี้ปั่นจนเต้าเจี้ยวหมด แล้วเดี๋ยวเรา
เท่าที่เราจะกิน
ใช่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 
โอเค
โอเค เดี๋ยวพอ
คือคือถ้าบ้านไหนแบบทำกินคนเดียวทำกินน้อยคนก็ไม่ต้องซื้อมาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะใส่สูตรเอาไว้ให้ตอนท้ายแล้วกันนะครับ
โอเค วัตถุดิบ ที่แม่จะทำก็คือหมูสับ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก หัวกะทิเผื่อเผื่อว่ามันข้นไปเราสามารถเติมอีกนิดหน่อย
อือฮึ
ปรุงรส
ครับ
อ่าทีนี้นี่มาแล้ว
อันนั้นคืออ่าเต้าเจี้ยวกับ
ที่เรา
กับกะทิที่เราป่น
กะทิ ที่เราปั่นไว้เมื่อกี้อ่าที่เราปั่นเมื่อกี้อันนี้ก็
ใบที่เราปั่นเอาไว้เมื่อกี้
ข้นไปนิดเดี๋ยวเราเติมน้ำได้ลูก นี่เริ่มละเริ่มร้อน
คือถ้าใครใช้กะทิกล่องเนี่ย
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันข้นไปเนี่ยสามารถเติมน้ำให้มันกลายเป็นหางกะทิได้นะ
ใช่ใช่ใช่
หรือหรืออย่างเวลาใครไปดูตามสูตรในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะเขาบอกว่าให้ใช้หางอ่ะแล้ว
อืม
ซื้อของตามห้างอ่ะมันหาหางกะทิไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า ไม่ได้ลูก
ก็คือน้ำเปล่านั่นแหละเติมหัวกะทิ
น้ำเปล่านั่นแหละลูก เติมเข้าไปลูกอ่าอันนี้เริ่มเริ่มละเริ่มเดือดนิดๆแล้ว แม่จะปรุงรสก่อน
ครับ
ถึงจะใส่หมู
ครับ
หมูที่แม่จะใส่ทีหลังเลย แม่ใส่น้ำตาลปี๊บ เรากะก่อนคือแม่ไม่ได้ต้องการที่แบบว่าหวานมากมาย ก็ลองใส่ดูช้อนหนึ่งก่อนนะ
ครับ
น้ำมะขามเปียกก็เหมือนกันอย่าเพิ่งใส่เยอะ คือเราไม่แม่ไม่รู้นะว่าบ้านอื่นน่ะเขากินรสไหนแต่บ้านเราอ่ะแบบ
ครับ
แม่ปรุงนัว
อืม
ผงปรุงรสอย่าอย่าเพิ่งใส่เยอะเพราะว่าเต้าเจี้ยวอ่ะมันมีรสเค็ม
อ่าใช่จริงๆควรจะชิมเต้าเจี้ยวก่อนนะ
ชิมแล้ว
แต่ว่าวันนี้คือเต้าเจี้ยวไม่ได้เค็มมาก
ไม่เค็มมากลูกไม่เค็มมาก
ใช่ บาง บางครั้งเนี่ยไปเจอเต้าเจี้ยวแบบเค็มปีเลยอ่ะล้างแล้วก็ไม่หมด
ใช่ก็ ล้างยังไม่ค่อยนั่นเลยแต่เมื่อกี้เนี่ยโหแม่ล้างไปหลายน้ำมากเลยนะ
ใช่
อ่ะ
อ่าเต้าเจี้ยวก่อนใช้เนี่ยเอามาล้างน้ำก่อนแล้วถ้า
ล้างล้างเยอะๆได้ยิ่งดี
ชิมว่ามันเค็มเนี่ยก็แช่น้ำเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ล้างสองสามน้ำก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ส้มมะขามเนี่ย
อืม
อย่างอันเนี้ยมันส้มมะขามบ้านเราคือแม่คั้นเอง
ใช่แม่ค้าของแม่เอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่สมมติคนเขาไปซื้อเป็นขวดมาใช้ความเข้มข้นมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องต้องระวัง
อ่า อ่าซื้อซื้อเป็นขวดก็ได้ลูกซื้อเป็นขวดก็ได้ลูกแต่ต้องผสมน้ำเพราะนั้นเขารู้สึกว่าก็อย่างเข้มข้นเหมือนกะทิเนี่ยแหละลูก
อืม อืม หรือไม่ก็ต้องใส่น้อยไง
แม่ก็คนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ คนไปเรื่อยๆแล้วพอน้ำตาลละลายปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราลองชิมดู
ครับ
ว่ารสชาติถูกใจหรือยัง
อ่าฮะ
ถูกใจหรือยัง เพราะว่า มันพูดยากนะลูกเพราะว่าเต้าเจี้ยวสมัยเนี้ย บางร้านเขาติดหวานมาก
อืม
แต่ว่า
หมายหมายถึงที่ซื้อมากินใช่ไหม
ที่ซื้อใช่ใช่อันนี้แม่ไม่ได้ว่าใครนะเพราะว่าบางคนเขาก็เขาทำ
อืม กินไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่บางคนเขาก็ก็ติดว่าเต้าเจี้ยวหลนต้องหวาน
อืม
แต่บ้านเราไม่เอาบ้านเราจะกลมกล่อมมีเปรี้ยวนิดนึงหวานหน่อยเค็มหน่อยคือนัวๆเลยนัวๆแม่ขอชิมนิดนึง
อืม โอเค
อืมแม่ก็ว่าโอเคแล้วนะ อ่ะ
อืมใช้ได้
นะ ถ้าสมมติว่าพอใช้ได้แล้วปุ๊บ อ่ะนะแม่ใส่หมูเลยนะ แม่ใส่หมดเลยนะเพราะว่าหนูชอบ
ครับ ใช่เป็นเนื้อเนื้อ
อ่า
เคยไปเคยไปซื้อมากินแล้วมันเป็นแบบน้ำใสสงเจ๋งนะไม่ไม่ชอบ
เป็นน้ำน้ำลูกเออเป็นน้ำน้ำลูก ไม่ไม่ ไม่ไม่โอเคนะไม่โอเค
แต่เข้าใจนะเพราะไม่งั้นเขาก็ขายไม่ได้
โอ้เขาก็ขายไม่ได้นะลูกเขาขายไม่ได้ลูกก็ต้องเข้าใจเขาด้วยลูกแต่เนี่ยคือเราทำเอง
อันนี้คือความพิเศษของการทำกินเอง
อ่าใช่คนทำกินเองมันมันมันดีตรงเนี้ยแต่ว่า จะจะบอกอีกอีกอีกสูตรหนึ่งก็ได้นะ
อือฮึ
ถ้าเราไม่ใช้หมูสับ
อืม
แหนมแหนม
อืมแหนม แหนมแบบไหนอะ
แหนมแบบอือจะพูดว่าไงดีอะ
แหนมที่เขาเอาไปย่างเหรอหรือ
เออใช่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 แหนมแบบที่เขาไปย่างอะลูกนั่นน่ะ
อ่า เพราะนั้นมันก็จะเหมือนหมูสับนะจริงๆแล้วแต่แค่มันมีรสเปรี้ยว
ถูกต้องถูกต้องแล้วมันมีรสเปรี้ยวถ้าสมมติเราใช้แหนมมันนั้นปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใส่น้ำส้มมะขามเลยแต่ถ้าเป็นเป็นหมูสับเนี่ย
อ่า
เราใส่ใส่ส้มมะขามหน่อยให้มันมีรสเปรี้ยวอ่อนๆลูกเออเปรี้ยวอ่อนๆดีกว่าเออไม่ใช่เปรี้ยวปี๊ด
อืม
เนี่ย เดี๋ยวทีเนี้ยเนี่ยเราก็เคี่ยวไป ถ้าสมมติว่าอยากให้มันใส อยากใสให้มันแบบเนี่ยไม่ข้นมากเราก็เติมหัวกะทิได้นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
อันนี้คือแล้วแต่ความชอบ
ใช่ใช่แต่ว่า หนูชอบข้นๆ
อืม
อ่าแม่ก็จะเคี่ยวเคี่ยวจนแบบว่าอ่ะหมูสุก พอเราดูว่าหมูสุกแล้วรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดไฟได้เลยลูก
ครับ อ่า อ่า
ไป
ขอดูความข้นหน่อย
นี่
โอเค
ใช้ได้ไหม แจ่มไหม
ใครชอบข้นกว่านี้ก็อย่างที่บอกว่าเติมกะทิกะ เติมเติมเติมใส่กะทิใส่น้ำน้อยหน่อย
น้อยหน่อยเออแต่แม่ว่ากำลังดีอ่า
ใครชอบใสเป็นน้ำน้ำก็จะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
เออ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาทอดปลาทูกันนะ
ครับ
คือจริงๆเราไม่ต้องเน้นปลาทูก็ได้แต่แม่ขอนิดหน่อยเหอะแม่ชอบกินเต้าเจี้ยวหลนกับปลาทู
อืมมันต้องมีของแก้มนิดหน่อยนะ
โอเค ใช่ใช่น่ะพอน้ำมันร้อนแล้วก็หย่อนลงไหมแต่ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะลูก
ครับ
เดี๋ยวมันไหม้ ให้มันแบบว่าถ้าไฟอ่อนๆเนี่ยมันทำไมรู้ป่ะมันจะ
อืม
ข้างนอกมันจะกรอบลูกมันจะไม่ไหม้
อืม
โอเค
ใครชอบย่างก็เอาไปย่างนะแล้วแต่
ใช่ อ่ะ
อันนี้คือจริงๆก็ชอบย่างนะแต่ว่าขี้เกียจ
อืม
ขี้เกียจติดเตาถ่าน
โอเค
โอเค
โอเคอันนี้เราก็ปล่อยไว้ได้เพราะเราเปิดไฟอ่อนๆเราสามารถปล่อยปล่อยปล่อยให้เขานอนอยู่ในน้ำมันเนี้ยร้อนๆนี้ปล่อยเขาไปก่อน เดี๋ยวเราจะจัด ถ้วยเต้าเจี้ยวหลนของเราปุ๊บมานี่
ครับ
เรียกว่าสูตรแม่ดีกว่า
อ่าฮะ
แม่ชอบ ต้นหอม โอ้ย ต้นหอมโรย หอมแดงหั่นไว้เรียบร้อยโรย อุ้ยลืมไปนิดนึง
อ่าฮะ
คือบางบ้านหรือบางที่เนี่ยเขาจะทุบพริกลงไปเลย
อืมใช่ใช่เคยเห็น
เพื่อเพิ่มความเผ็ดแต่ว่าคือตอนเด็กๆหนูไม่กินเผ็ดไงหนึ่งแม่ก็เลยไม่ใส่หนึ่งสองพอพริกอะสุกแล้วไม่น่ากินเลยลูก
อ่า ครับ อืม
แม่ก็เลยใช้วิธีเดี๋ยวเราไปกินข้างนอก
โอเค
ไปกินข้างนอกใครอยากเผ็ดก็กินเผ็ดไปเลย
นี่นะเป็น
เดี๋ยวแม่มีพริกให้นี่เป็นพริกสวนแต่ว่าวันเนี้ยหาเม็ดเล็กไม่ได้จริงๆเลยได้เม็ดเท่านี้มาก็โอเคอยู่ไป
เป็นพริกสด อืม โอเค นี่นะหน้าตาตอนที่จัดจานมาแล้ว ได้เวลากินกันแล้ว
ครับ
ขอเต้าเจี้ยวหลนก่อนเลยมันต้องคลุกพวกนี้รวมไปก่อนนะ
อืม คลุกเลยลูกคลุกเลย
โอเค อืมใช่เลยแบบ แล้วก็นี่ของโปรดของหนูเลยนะ
คือ
ขมิ้นขาว มันเข้ากันความรู้สึกมันเข้ากัน
อืม แต่แม่บอกอะไรอย่างเนี่ย
ว่า
แม่กินไม่เป็น
<laughs> รู้ เหมือนกันหนูกินมะเขือเปราะไม่เป็น
อ่า ก็เจ้ากัน
กินกินเป็นแต่มะเขือเปราะในแกงอะแต่กินกับน้ำพริกกับไอเนี่ยไม่เป็น
อืม อืม ดู นี่ พริกลูก ยังไงอย่างที่เราบอกไว้
นี่ต้องอย่างนี้เลยนะ
ใครชอบเผ็ดก็บอกไป
อ่า เต้าเจี้ยวหลน
อืม
สักสองชิ้นแล้วกันจะได้ดิดๆนะก็แตงกวา
ของแม่ ของแม่ เต้าเจี้ยวหลนปลาทูแตงกวาพริก อือหือ
ผมไม่เคยขึ้นไม่พอไม่ไม่ไหว
เหมือนกัน อืม อือหือ หนังฟิน
อืม
มัน
ครับ
จะว่าทำง่ายไหม มันก็ง่ายจะว่ายากไหมมันก็ยากแต่มันหากินมันก็พอหาซื้อกินได้ลูกแต่มันไม่ถูก
ใช่ ใช่ อืม
ไม่ถูกไม่ถูกใจ
เพราะส่วนใหญ่ที่เราซื้อของเราจะเราจะซื้อในตลาดสด
อืม
เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นเต้าเจี้ยวเนี่ยหนูไม่แน่ใจว่าบนห้างมีขายไหม
ใช่ อืม
แมคโครหนูก็ไม่เคยเห็นนะ
ไม่รู้ดิ
แมคโครจะเคยเห็นแต่เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นอะ อย่างเต้าเจี้ยวที่เขาไปทำ
เป็นไงวะ อ๋อ
ซุปมิโซะอะ
อ๋อ
เคยเห็นแต่ว่าเต้าเจี้ยวขาวแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามีขายหรือเปล่า
มัน ไม่รู้เลยตั้งแต่เด็กก็ซื้อแต่ในตลาดแล้วลูก
อืม อืม
อืม
ถ้าทำสูตรแม่เนี่ยบอกตรงๆเลยนะ ไม่ต้องมีปลาทูยังได้เลย
ใช่
เพราะว่าเนี่ยตักขึ้นมาเนี่ยโอ้เนื้อแบบเป็นเนื้อหมู อร่อยสำหรับคนกินเป็นนะ
อืมใช่ ถ้าคนกินเต้าเจี้ยวหลนเป็นอ่ะอืมแม่ว่ามันก็เป็นเมนูหนึ่งนะ
มันก็ต้องกินผักเป็นด้วย
หนูว่า หนูว่าเต้าเจี้ยวหลนเนี่ยมันจัดอยู่ในเมนูน้ำพริกไหมใกล้เคียงไหม
เครื่องจิ้ม
ใช่ไหม เพราะเนี่ยมันเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นเป็นน้ำพริกเนี่ยเราก็กินเป็นเป็นน้ำพริกได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้ก็ จบกันไปแค่นี้ดีกว่าแล้วเราก็จะไปกินกันต่อแล้ว
อืม ครับ
ครับวันนี้น่าจะเจริญอาหาร
อืมมันก็ว่างั้นแหละ
เดี๋ยวจะพยายามเขียนเป็นสูตรแล้วใส่เอาไว้ในคำอธิบายข้างล่างนะครับ
ครับ
ถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างมาพูดคุยกันได้นะครับ
กดแชร์ให้ด้วยนะ อ่าครับ
บ๊ายบายคราวหน้าเจอกัน
บ๊ายบาย